ดีวันนี้เบลวลิน คือลูก บ่าวเชียงหน่อย บ่าวเชียงหน่อยกับ อาพงกับเอเวล มองกล้องเบลมองกล้อง มองกล้องเอ้ นั่งลงตักแล้วนั่งลงเออ
พ่อไปไสมื้อนี้
พอไปเกี่ยวนะ
พ่อไปเกี่ยวข้าวบ่
เกี่ยวเขา เกี่ยวเขาเด้อ เกี่ยวเขาก็เอาไปฝั่งนู่นเลย
นี่บ่
เกี่ยวไปฝั่งปูนค่ะ
เออกองข้าวใหญ่ดี อืม นี่คืออยู่ทงไร่ทงนาบ่
เฮ้ย เพื่อนเพื่อนก็ปลูก เพื่อนปลูกหญ้าเด้อ เพื่อนเพื่อนปลูกเขาเยอะ ก็เลยมาเกี่ยวเขาเกี่ยวเขา เอา เอาเขามาไว้กองไว้ตรงนี้เด้อ พุ่นดูพุ่นต้นแกงเราใหม่ แกงเราใหม่ก็ หกหก มีงูกระบอก มีงูกระบอก ตัดเรียบร้อย พอตูก็ไปเกี่ยวนะ
พ่อตู้ไปเกี่ยวข้าวบ่
เออ
อืมแล้วเว้าลาวบ่ค่อยถนัด <laughs> เพิ่นกำลังหัดเว้าลาวอยู่พี่น้อง พาไปตั้งแต่น้อยๆพาไปไทย
ขอดขอดออกมาก็ โตมาก็ขาย ถ่ายคลิปเลย ถ่ายคลิปกินมาม่าวันก่อนน่ะ แต่หัดพูดบ่เป็น กินก็บ่เป็น กินแต่เผ็ดเผ็ดแซ่บๆอยู่ เป็นแซ่บ เอเวลบุลูเอเวลไปทางไหน เอเวล
อันนี้ อันนี้เฮือนเจ้าบ่นี่
เออ
เจ้าให้สร้างบ่แล้วบ่
เพื่อน ยังสั่งบ่แล้ว
เป็นหยังเจ้าคือสร้างบ่แล้ว เอ้ยแม่มาพี่ลูก
บ่มีตัง
เนี่ยอย่าลูกทิ่ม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 
บ่มีตัง
บ่
บ่มีตังมาสร้าง กะกะเฮากะจะนอนหลังคาเด้อ วันก็จะนอนหลังคาจ้ะ
ทิมทิมลูกทิมทิมเนี่ยเนี่ย ทิมทิมลูกทิม เนี่ย
เพื่อยังเพื่อน
หูโยนนะหูโยนนะหู
เพื่อนเพื่อนเพื่อนหมดเสร็จ เพื่อนหมดเสร็จก็ ยาวยาวหกบนเรือนเยอะเลย เพื่อนหมดเสร็จ ตอนตอนจะเริ่มสร้างเนี่ย เขาเขาเริ่มจากตรงนั้นก่อนจากตรงนั้นอ่อยลงมาอ่อยลงมาแบบนี้ก่อนแล้วค่อยขึ้นมาตรงนี้ก็มีหลอดไม้ทั้งหมดเต็มเลย
บ่ เอาแต่พอสำนี้ก่อนเนาะมื้อนี้เนาะอ่าเปลววันนี้สบายดีอยู่
สบายดี
เดี๋ยวพ้อกันใหม่เนาะ ฝากกดติดตามเอบ่าวเชียงเด้อ